สวัสดีครับเด็กๆ เจอกับคุณครูเฟิร์สอีกแล้วนะครับ เจอกับคุณครูเฟิร์สแบบนี้แสดงว่าเด็กๆกำลังจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาข้อมูลไปแล้วนะลูกนะครับสัปดาห์ที่นี้นะครับคุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับประโยชน์ของข้อมูลกันนะครับ ว่าประโยชน์ของข้อมูลมีอะไรกันบ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปชมกันเลย
พลอย นั่งคิดอะไรอยู่หรอ
เรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนดี วันหยุดนี้พ่อแม่เราจะพาไปเที่ยวนะ
หรอ เราเพิ่งไปเที่ยวเขาดินมานะ ลองไปดูสิ ที่นั่นมีสัตว์มากมายเลยนะ แพนด้าแดงก็มีนะ
กำลังคุยอะไรกันอยู่หรือคะเด็กๆ
พลอยกับเพลินกำลังคุยกันเรื่องไปเที่ยวนะคะ พอดีพลอยจะไปเที่ยว แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน เพลินเลยเล่าให้ฟังค่ะ ว่าไปเที่ยวเขาดินมาเป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะเด็กๆ แล้วหนูรู้หรือเปล่าคะว่า การคุยกันแบบนี้เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลอย่างหนึ่ง ซึ่งการแลกเปลี่ยนข้อมูลจะทำให้เกิดประโยชน์ของข้อมูลนะคะ
ประโยชน์ของข้อมูล
ประโยชน์ของ
ใช่ค่ะ ประโยชน์ของข้อมูล เราสามารถนำประโยชน์ของข้อมูลมาใช้ได้ 5 ทาง ตามไปดูกันเลยนะคะ
1. เพื่อการสื่อสาร คือ การใช้ข้อมูลที่เรามีอยู่ หรือที่เรารู้อยู่ แลกเปลี่ยนพูดคุยกับคนอื่น 2. เพื่อเพิ่มเติมความรู้ อันนี้เราสามารถทำได้โดยการอ่านหนังสือ หรือดูโทรทัศน์ และนำข้อมูลจากที่เราได้อ่าน และดูไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ 3. เพื่อใช้ในการตัดสินใจที่ถูกต้อง ข้อมูลในด้านนี้จะทำให้เราช่วยตัดสินใจเลือก เพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุด ข้อ 4 เพื่อทราบข้อมูลที่แท้จริง บางครั้งเราอาจได้รับข้อมูลมาแบบผิดๆ เช่น โรงเรียนประกาศเลื่อนวันเปิดภาคเรียน ถ้าข้อมูลที่ได้รับมานั้นเก่าหรือไม่ถูกต้อง ก็อาจทำให้เราไปโรงเรียนผิดวันได้ค่ะ ข้อ 5 เพื่อใช้ในการวางแผน ข้อมูลบางอย่างที่เรามีจะช่วยให้เราสามารถวางแผนในการทำเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดี
อย่างนี้ข่าวจากโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ หรือเรื่องเล่าจากหนังสือ เราก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ใช่ไหมคะคุณครู
ใช่ค่ะ
อย่างนี้พลอยก็ต้องขอบคุณเพลินนะ ที่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเรา
เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยพอจำได้ไหมลูก เดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้นักเรียนเข้าใจง่ายๆนะครับ ประโยชน์ของข้อมูลมีทั้งหมด5ทางนะลูกนะอย่างที่1นะครับเพื่อติดต่อสื่อสารนะครับคือการที่เราใช้ข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วนะครับแลกเปลี่ยนพูดคุยกับคนอื่นนะครับอย่างเช่น เราดูการ์ตูนมา1เรื่องนะครับนักเรียนดูการ์ตูนมา1เรื่องแต่ว่าเราดูการ์ตูนเรื่องนั้นมาจบแล้วแต่คุณพ่อคุณแม่เรายังไม่ได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้นะครับเราสามารถเอาการ์ตูนเรื่องที่เราดูจบแล้วเนี่ยไปเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังได้นะครับนี่คืออย่างที่1นะลูกนะอย่างที่2เพื่อเพิ่มเติมความรู้นะครับข้อนี้เราสามารถทำได้โดยการอ่านหนังสือหรือว่าการดูโทรทัศน์นะครับเราสามารถนำข้อมูลที่เราดูหรือว่าที่เราอ่านเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับอย่างเช่นการทำอาหารการทำงานบ้านอะไรแบบนี้นะลุงนะครับอย่างที่3นะครับเพื่อใช้ในการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับอย่างเช่นเราจะซื้อของสัก1ชิ้นนะครับเราดูข้อมูลมาแล้วว่าของชิ้นนี้ของเล่นชิ้นนี้มันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะเราสามารถประกอบได้หรือว่าเราสามารถต่อได้นะครับมันจะทำให้เราตัดสินใจซื้อของชิ้นนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างที่4นะครับเพื่อทราบข้อมูลที่แท้จริงนะครับบางครั้งเราอาจรับข้อมูลมาแบบผิดๆนะครับอย่างเช่นว่าโรงเรียน Anubanchantaburi จะเปิดเทอมในพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าวันนี้โรงเรียน Anubanchantaburi ประกาศเลื่อนเปิดเทอมอย่างนี้ถ้าเกิดเรารับข้อมูลเก่ามาเราก็จะมาโรงเรียนวันพรุ่งนี้นะครับมันจะทำให้เรามาโรงเรียนผิดวันได้นะลุงนะส่วนอย่างที่5นะครับเพื่อใช้ในการวางแผนอย่างเช่นเสาร์อาทิตย์นี้คุณพ่อคุณแม่จะพาเราไปเที่ยวนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็จะวางแผนว่าจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนจะพาเราทานอะไรประมาณนี้นะลุงนะสำหรับอาทิตย์นี้นะครับกูขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าบ๊ายบาย